ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะ เลขดีมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จาก ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เลยเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเข้าหนึ่งเก้าตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เลยอยากแบ่งปัน พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเลยส่งมาให้แอดเอามาลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะแต่ก็บ่ออกชื่อออกนามเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะที่แน่ๆเนาะค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็ไปรับชมรับฟังเนาะค่ะว่าจะเด็ดขนาดไหนงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขดีมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีอยู่สามหางเด้อค่ะพี่น้องบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนล่างเน้นๆเลยเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ก็เข้า หนึ่งเก้าตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องจะเป็นตัวใดนั่นเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องก็ค่อยเข้าไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะอันกับฝนตกกับอากาศเย็นเนาะค่ะพี่น้องจากอากาศร้อนมาหลายวันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ งวดนี้วันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องสิบหกพคเนาะค่ะพค หกหก ค่ะ เลขดีมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องเลขดีเนาะค่ะ เลขดี มีที่มาเนาะค่ะพี่น้อง มาแรงตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขดีมีที่มาเนาะค่ะ ค่ะก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ก็ให้มาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ บนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขดีมีที่มาบนล่าง บนล่างเน้นๆเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะเห็นชัดบ่นอค่ะพี่น้องค่ะ เด้อค่ะให้มาอยู่มีอยู่สามหางเนาะค่ะ ค่ะ แปดสองนะคะ แปดสอง แปดเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้มาเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้มาแรงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะสิมีตัวเน้นให้อีกเนาะค่ะพี่น้องวงกลมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องบนล่างเนาะค่ะแค่สามหางนี่ถือว่าเด็ดแล้วเนาะค่ะ ถือว่าเด็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเนี่ยเขาหนึ่งเก้าตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามหางเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะค่ะ จะเด็ดขนาดไหนน้องก็ จับตาไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับตาไว้ดีๆเนาะค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อาจจะมีหลายๆสำนักเนาะค่ะที่พี่น้องติดตามอยู่เนาะค่ะพี่น้องก็อาจ จะคือกันเนาะค่ะก็บ่ได้ลอกเลียนมาเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ก็จาก ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะที่ส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้องให้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะบ่ได้ก๊อปได้หยังมาจากผู้ใดละค่ะเนาะพี่น้องนี่ก็เป็น เลขดีมีที่มาเนาะค่ะที่ส่งมาให้นะคะพี่น้องก็อาจจะคือกันได้หลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีเก้าสองเนาะค่ะแปดสองแปดเก้าเนาะค่ะ แอดจะอ่านให้ฟังเนาะค่ะสิบหกพฤษภาคมเนาะค่ะหกหกเลขดีมีที่มาเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เก้าสองแปดสองแปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะมีอยู่สามหางสามชุดเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะงบน้อยนี่ดูด่วนเลยเนาะค่ะพี่น้องงบน้อยดูด่วนก็ไปหาจับเสียงลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องค่ะมักกระจัดคัดกระผ่านเนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะที่แอดได้เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องตัวเด่นเนาะค่ะ จะมีเก้าสอง แปดสองเนาะค่ะ ตัวเด่นเนาะค่ะก็คือนี่ค่ะตัวในเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวเด่นเนาะค่ะ ที่ให้ เด่นให้เน้นเลยค่ะพี่น้อง ก็ไปกลับเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปกลับเอานะคะ ค่ะไปกลับเอาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ซื้อไม่กลับ ตับแตกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะคนที่เขามาที่หลังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเผื่อดูไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะที่แน่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะที่แอดลงไปให้ แล้ว ก็คลิปก็จะเด้งขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปก็เด้งขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเพื่อ ที่พี่น้องจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะเพื่อเอามาฝากตอนพี่น้องเพื่อมีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่จะได้หาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะท้ายนี้ก็เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะพี่น้องค่ะลำลำรวยๆกันทุกคนนะค่ะช่วงนี้ก็อากาศร้อนคักเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องค่ะอากาศร้อนเนาะค่ะกินน้ำได้หลายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันตรายเนาะค่ะหน้าร้อนนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะดูแลสุขภาพดีๆเนาะค่ะ ค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องเลขมีที่มาเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะเก้าสองนะคะแปดสองแปดเก้าแปดเก้านี่คือตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องก็กลับไว้นำเด้อค่ะ กลับไว้นำเนาะค่ะแอดก็เอามา นำเสนอเพื่อเป็นที่เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะให้พี่น้องมีโชคมีชัยนำหรือไปหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัย ค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ